เขาซัก ฝีมือ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอใน after work อีกแล้วนะคะทุกคนวันนี้ก็คือเป็นวันศุกร์ เวลา 16.27 ก็คืออีกประมาณชั่วโมงหนึ่งเราก็จะเลิกงานแล้ว ระหว่างนี้บิวก็จะทำงานไปด้วยแล้วก็แบบพูดกับเพื่อนๆไปด้วยนะคะ คือวันนี้บิวมีแผนว่าจะไป แมคโครไปหาซื้อของมาทำกิน เพราะว่าช่วงเนี้ยไม่ได้ทำแบบอาหารกินเองอะนานมากแล้วก็เลยอยากจะทำอะไรแบบเล็กๆน้อยๆกินเอง เพราะวันนี้เป็นวันศุกร์ด้วยทุกคนแล้วก็เลยแบบชิลๆได้ แต่ก็ยังคิดไม่ออกอยู่ดีว่าจะทำเมนูอะไร ก็ค่อยไปดูหน้างานแล้วกันว่าแบบไปแมคโครแล้วเราจะซื้ออะไรมาบ้าง ทุกคนบิวมีสิ่งที่อยากจะมาป้ายยาทุกคนอีกแล้ว ก็คืออันนี้เป็นแฟลชไดรฟ์นะคะ ทุกคนเก็บข้อมูลของ SanDisk นี่คือตั้งแต่เหตุการณ์ที่ไฟล์ของบิวอ่ะมันเปิดไม่ได้เพราะว่า iPad บิวมันเสียใช่ปะบิวก็เลยต้องแบบหาที่สำรองข้อมูลก็เลยได้เป็นของ SanDisk อันนี้มา อันนี้บิวซื้อมาจาก iStudio คือสั่งมาใน Shopee นะคะ ทุกคนเหลือแค่อันเดียวเองอะที่บิวสั่งมาเป็น 64 จิกประมาณ 900 กว่าบาท แต่ว่า โอเคมากมาทำให้พื้นที่ในโทรศัพท์ของบิวอะคือแบบโล่งขึ้นเยอะมากๆ คือตอนนี้บิวใช้ทั้งอันนี้ที่เป็นของส่วนตัวของบิวของช่อง YouTube แล้วก็ อันนี้เป็นของบริษัทก็ใช้เป็นของ SanDisk เหมือนกัน คือแบบ อันนี้บิวซื้อเป็นแบบหัวเสียบแบบ iPhone แล้วก็เป็นกับ Type C MacBook นะคะทุกคนหรือจะเป็นพวกแบบ USB อะไรเงี้ยก็มีให้เลือกนะ คือแบบมาบอกต่อสิ่งดีๆ อันนี้ดีจริงทุกคนใครโทรศัพท์พื้นที่เมมเต็มหรือว่าพื้นที่เหลือน้อยมีรูปภาพวิดีโอเยอะ ตัวนี้คือเลิศ เลิกงานแล้วทุกคน ไปแพ็คของกัน เอาจริงๆมันไม่ไกลเลยนะทุกคน แต่ว่ามันแบบ มันต้องมาเดินข้ามสะพานลอยอะไรเงี้ย โอ้ยเหนื่อย ถึงแล้ว ถูกจ้ะ ทุกคนอันนี้ก็น่าสนใจ คือแบบจบเลยง่ายๆ แต่มันจะง่ายไปไม่เอา อ้าวตรงนี้ก็มี ได้แซลมอนอีกหนึ่ง วุ้นเส้นอาจจะตัดออก ซอสลองมีแต่แบบเป็นแพ็คอะทุกคน เอาไงดี ไม่เป็นไร อันนี้น่าไปลอง ของทั้งหมดของเรา ซื้อเสร็จอย่างรวดเร็วทุกคน ตอนนี้กำลังรอจ่ายตังค์อยู่
ช่องชำระเงินที่1และ2รับสินค้าไม่เกิน 10 ชิ้นและไม่แยกใบเสร็จ
เห็นไหม วิวเอาถุงมาด้วยทุกคน <laughs> ฮ่าฮ่าจะได้ไม่เสียค่าถุง เสร็จแล้วทุกคน คือ เมนูก็คือหนีไม่พ้นจากสุกี้ เพราะว่าแบบทำเป็นอยู่แค่เมนูเดียวทุกคน ไปเดี๋ยวเรากลับห้องไปทำข้าวกินกัน ท้องฟ้าสวยมาก ถึงมาแล้วค่ะทุกคน คือถุงมันหนักมากอะ หนักแบบ มีเส้นเลือดขึ้นเลยอะ ห้องถึงแล้วห้อง ถึงห้องแล้วค่ะทุกคน โอ้ยมือบิวสั่นเลยอะ คือมันหนักทุกคน คือแบบ หนักมาก กางเกงมานะทุกคน เพราะว่า เกงยีนร้อนมาก ใครเคยกินของแมคโครบ้าง อร่อยมาก ก็คือเดี๋ยวเมนูวันนี้นะคะ เราจะมาทำ สุกี้โล เมนูที่ง่ายมากๆทุกคน เดี๋ยวเริ่มกันเลย
หวาน อยากกินตอนตี 5เดี๋ยวไม่ไปทำงานนะ
2 3 4 เอาสัก 5 อันก่อนนะคะ
ลูกเล็กอะเนาะลูกเล็กอะเนาะ
เซตผักของเรา
เอาแงะ ฉันไม่เข้าใจ
ผมคือตัวแทนกลุ่ม
ฝีมือการหั่นแซลมอนน้อยของเรา เริ่มห่อกันทุกคน เบียวเอาอันนี้ไปแบบ ไปให้ความร้อนมานิดหน่อย มันจะได้ห่อได้แบบง่ายๆนะ อันใหญ่ ฝาหม้อแตกเลยทุกคน นี่คือพัสดุของเรานะคะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะมา unbox พัสดุกัน อะไร เป็นช้อนทุกคน บิวซื้อมาสำหรับจับของขวัญ เพราะว่าแบบเขาให้จับตามราศีแล้วบิวเกิดปีมะเมียก็เลยซื้ออะไรที่มันเป็นม้า อันนี้บิวก็เลยซื้อเป็นนี่ คู่มือซ้อนเอ้ยคู่ช้อนส้อมลายม้า แต่ว่าเป็นม้าลาย อันนี้เปิดได้นะคะทุกคนเพราะว่ากว่าบิวจะลงก็คือน่าจะจับฉลากกันไปแล้ว อันนี้เป็นเสื้อ อ้อ อันนี้เป็นขาตั้งกล้องทุกคน คือบิวอ่ะเพิ่งซื้อมาตอนที่ไปเที่ยวเซี่ยงไฮ้ แล้วบิวลืมเอากลับมาก็เลยต้องซื้อมาใหม่ ความสูงที่ประมาณ 170 เมตร ถ้าบิวจำไม่ผิดใช่ๆ นี่ 170 เมตรนะคะทุกคน สำหรับสายคอนเทนต์ก็คือลองไปใช้ดู อันนี้คือบิวได้มาใน TikTok นะคะทุกคน <laughs> ราคาดีมาก นี่น่ารักมาก อันนี้เป็นทาจินะคะ อันนี้บิวสั่งมาสำหรับจับของขวัญเหมือนกัน น่ารักมาก คือบิวสั่งมาเป็นที่มันเป็นกระเป๋าที่เอาไว้แบ่งสำหรับการเดินทางอะทุกคน เพราะว่าเราจะมีทริป outing ไปไต้หวันกัน ก็เลยซื้อกระเป๋าที่แบ่งใส่เสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยในการเดินทาง เผื่อมันจะได้แบบจัดกระเป๋าเป็นระเบียบขึ้น ก็เลยซื้ออันนี้มาจับให้พี่ๆเขา เดี๋ยวบิวว่าจะลองสั่งของจากเถาเปามาด้วยทุกคน เพราะว่า เขาบอกว่าจากเถาเปาอ่ะของถูกมากก็เลย เดี๋ยวเอาไว้มีโอกาสเดี๋ยวบิวจะมาสั่งพัสดุจากเถาเปามา unbox กันนะว่าแบบมีอะไรบ้างคุณภาพเป็นยังไงทุกคนน้ำจิ้มซีฟู้ดอันนี้อร่อยมาก เมื่อกี้บิวชิมไปคือแบบถูกต้อง
การกดรับ QR code ในเมืองนี้เมืองแรก เมโทร
คือบิวชอบกินหน้าชีสมันอะ อื้อหือ เราได้เสื้อบริษัทมาใหม่ด้วยนี่ เป็น Baby Tee 1ตัว แล้วก็เป็นแบบ oversize 1ตัว คือเสื้อทำงานบริษัทเป็น Baby Tee น่ารักมาก
แวะได้แวะเลยต้องมาต้องมา
หนูแวะซื้อไก่ย่างบางตาลอันนี้ไก่ย่างใช่ไหมครับ